วันนี้เรามาผัดเผ็ดถั่วกันนะคะ ถั่วฝักยาวม้วนนะคะ คั่วพริกแกงให้หอมก่อนเลยนะคะ อันนี้ค่ะเป็นหมูสับนะคะ ค่ะ คั่วถั่วให้หอมนะคะ แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายนิดหนึ่งเอารสหวานๆนะจ๊ะ ผงปรุงรสนิดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คั่วให้หอมเลยนะคะ พริกแกงเราอร่อยอยู่แล้วนะคะ ฉุน อันนี้ค่ะถั่วเราต้มน้ำนะคะ แล้วก็ลวกแล้วแช่น้ำแข็งไว้ นี่ค่ะ น้ำซุป เราใช้ซุปต้มหมู โอ้ยฉุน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  ฉุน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  นี่ค่ะคั่วให้หอมเลยนะคะ นี่ค่ะ การไล่หวัดนิดนึงแล้วเอาถั่วฝักยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราลวกน้ำไว้นะคะ แล้วก็ม้วนไว้นะคะ แล้วก็น็อกน้ำแข็งไว้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เลยค่ะ เดี๋ยวคั่วหมูให้สุกก่อนเพราะถั่วฝักยาวเรามันสุกอยู่แล้วไงสะบัดสองทีขึ้นเลยทางบ้านเราทานไม่เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูหน้าตากันเลยจ้า นี่ค่ะ เราไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะคะ เราใส่แค่นี้จริงๆ ใส่ใบมะกรูดใส่อะไรเป็นเหมือนผัดเผ็ดถั่วนะคะ แต่ขอม้วนให้พอดีคำค่ะ นี่ค่ะ ดูหน้าตา นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า อันนี้เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วนะคะ รับรองรสชาติเป๊ะค่ะ